อ่ะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้อยู่กับผมช่องนโมฟาร์มครับมื้อนี้เช้าวันพุธที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับตอนนี้ผมอยู่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหันจังหวัดมหาสารคามครับมื้อนี้ผมอยู่โซนงัวครับพี่น้องมื้อนี้สิมาอัปเดตราคางัวสิถูกสิแพงจั่งใดสิมีตำหนิหม้องใดบ่เดี๋ยวผมสิไปอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมครับสำหรับพี่น้องเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปนี้ด้วยครับเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับเอาครับพี่น้องมาเปิดตัวแรกครับพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แม่สาวบ่ครับนี่
แม่สาวครับ
จักเดือนเนาะครับนี่
มาเก้าเดือนครับ
แม่สาวเก้าเดือนเพิ่นเป็นลูกตัวใดครับคืองามแท้
ผมมีข้อมูลครับ
บ่มีข้อมูลแต่ว่าโตดีอยู่เด้ครับพี่น้องนี่บดๆเลยเนาะพ่อเนาะนี่เนาะ <coughs> ท้ายนี่ร้อย
ร้อยสามสิบ
สามสิบได้อยู่แม่นบ่ครับนี่ครับท้ายร้อยสามสิบสิได้อยู่ครับพี่น้องนี่เครื่องดำดีครับแม่สาวครับพี่น้องนี่แปดเก้าเดือนพอเปิดไว้หลายปานใดครับ
เปิดไปสามหมื่นพันครับ
เปิดไว้สามหมื่นหนึ่งพันต่อรองได้เนาะครับนี่ครับขอเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
หนึ่งศูนย์หนึ่ง
หนึ่งศูนย์หนึ่ง
เก้าศูนย์สี่สอง
เก้าศูนย์สี่สองงัวอยู่ไสครับ
อยู่นาเชือกครับ
งัวอยู่หน้าเชือกสารคามเนาะครับนี่ครับสนใจก็โทรมาสอบถามต่อรองเพิ่นได้ครับผมขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
อ้าวเดี๋ยวยางต่อครับเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศไปนำพี่น้องเอาเลยครับเดี๋ยวไปต่อครับพี่น้องแม่มื้อนี้ได้มาอีกโตครับ
นี่ได้มาแปดตัว
โตโตนี้ป่ะครับนี่
ตัวนี้ตัวนี้เศร้าสี่
ตัวนี้สองหมื่นสี่แม่สาวเนาะครับนี่แม่สาวสองหมื่นสี่ตัวต่อไปเด้อครับ
ตัวเถิก
ตัวผู้แถวนี้แม่นเมิดบ่ครับแม่นี่ตัวนี้เด้อครับนี่
ตัวนี้เศร้าสอง
ตัวนี้สองหมื่นสองแม่สาวคือกันนี่สองหมื่นสองแม่สาวคือกันโตโต
ตัวผู้
ตัวผู้เท่าไดครับนั่นตัวผู้หมื่นหกนี่ครับผู้หนึ่งหมื่นหกพันครับพี่น้องนี่ตัวใดอีกแม่
ตัวนั้นเศร้าแปด
ตัวใหญ่ๆเห็นบ่ครับนี่ตัวผู้คือกันสองหมื่นแปดตัวนี้เพิ่นเปิดไว้สองหมื่นแปดครับพี่น้องนี่สายผู้นี่สายเนื้อครับสองหมื่นแปดเอานี่สองหมื่นแปดตัวใดอีกแม่
ตัวนี้ตัวนี้เศร้าเศร้าสอง
ตัวนี้เศร้าสอง
เศร้าเจ็ด
ตัวนี้เศร้าเจ็ด
ตัวนั้นสามสิบหก
ตัวตัวนั้นเท่าใดก่อนแม่
สามสิบห้า
ตัวนั้นสามหมื่นห้า ตัวพุ่นเด้ครับ
สามสิบหก
ตัวพุ่นสามสิบหก นี่ เดี๋ยวเบิ่งรายละเอียดหน่อยครับพี่น้อง นี่ครับสามหมื่นหก นี่กับอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องนี่ นี่ครับ ตัวใดอีกแม่ ขอเบอร์โทรไว้นะครับ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งหกแปด แปดหกศูนย์เก้าอยู่ บ้านขามบ่แม่บ้านขามร้อยเอ็ดเนาะครับอาสามาดได้เนาะ นี่ครับอยู่อาสามาดนี่สนใจโทรมาสอบถามเพิ่นใดนี่ครับ เอาขอบคุณครับแม่ สวัสดีครับ แม่สาวบ่ครับนี่ จักเดือนเนาะครับนี่ แม่สาวเจ็ดแปดเดือน นี่ครับแม่สาวครับพี่น้องสูงสีเล่าร้อยยี่สิบได้อยู่ครับนี่เจ็ดแปดเดือน นี่ครับ เปิดไว้หลายมันไดครับ เปิดไว้ สองหมื่นหนึ่งพันนี่ครับต่อรองได้ขอเบอร์โทรไว้นะครับ ศูนย์แปดหก สามสามศูนย์ หกศูนย์ห้าสองงัวอยู่ไสครับ อยู่อาสามาดบ้านขามบ่ครับนี่ครับสนใจก็โทรมาสอบถามเพิ่นได้ครับนี่ นี่ครับห้อยบ้านขามมาหลายครับ เอามาอีกตัวครับมื้อนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สาวบ่ครับนี่
แม่นค่ะ
หลายมันไดครับ
สองหมื่นค่ะ
ตัวนี้เปิดไว้สองหมื่นจักเดือนครับนี่ ประมาณปีหนึ่งได้บ่ นี่ครับ เพิ่นเปิดไว้สองหมื่นครับพี่น้องสำหรับพี่น้องท่านใดที่ทุนหน่อยครับนี่ หางัวสาวไว้เลี้ยงครับ เอานี่ครับ สองหมื่น ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
แปดแปดหนึ่ง
แปดแปดหนึ่ง
สองแปดสี่หก
สองแปดสี่หกนี่ครับ อยู่บ้านขามเนี่ยเนาะครับ
บ้านน้องขาม
เออบ้านน้องขามอาสามาร้อยเอ็ดนี่ครับมื้อนี้ได้มากโตครับ
หลายโตอยู่จ้ะ
แต่ว่าจับตัวเดียว เอาครับขอบคุณครับ
อยากผู้เลี้ยงนี่
เอาแม่ โคมนี่หลายมันไดครับ
สี่สิบห้าจ้ะ
โคมนี่เปิดไว้สี่หมื่นห้าเนาะแม่เนาะเนี่ยลูกแม่มันบ่ครับเนี่ย ลูกโตแม่ นี่ครับสี่หมื่นห้า ลูกเพิ่นจักเดือนครับ
สิบ่สามสี่เดือน
ลูกสามสี่เดือนนี่ครับ เอาแม่ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
แปด
เจ็ดสี่แปด
สองแปดแปดห้า
สองแปดแปดห้างัวอยู่ไสครับ
ว่าอยู่ บ้านไผ่
อยู่บ้านไผ่สารคามบ่ครับ
บ้านไผ่ขอนแก่น
โอ้บ้านไผ่ขอนแก่นครับผมขอบคุณครับ เอานี่ครับบรรยากาศคือคืนครับทางโซนงัวครับพี่น้อง นี่ครับ เอาเดี๋ยวมาเบิ่งตัวนี้ พ่อเปิดไว้หลายมันไดครับนี่
ครับ เปิดไว้เศร้าซี่ครับผม
เปิดไว้สองหมื่นสี่แม่สาวเนาะครับนี่ สองหมื่นสี่อายุประมาณจักเดือนครับ
ปีกล้วยเหรอครับ
ปีกว่าเปิดไว้สองหมื่นสี่ครับนี่ครับเดี๋ยวทายรายละเอียดลำตัวให้เบิ่งพี่น้อง สองหมื่นสี่พัน เพราะต่อรองได้อีก ขอเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์หกสองครับผม
ศูนย์หกสอง
แปดเก้า
แปดเก้า
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
ห้าหนึ่งเจ็ดครับผม
ห้าหนึ่งเจ็ดนี่ครับงัวอยู่ไสครับ
สามารถครับผม
อยู่อาสามารถร้อยเอ็ดเนาะครับนี่สนใจก็โทรมาสอบถามต่อรองเพิ่นได้ ตัวนี้เด้เนาะครับแม่สวัสดีครับ
ค่ะ
แม่สาวบ่ครับนี่
จ้า
พ่อปีไปแม่
สิบสี่เดือนจ้ะ
สิบสี่เดือน ไทยร้อยสามสิบบวกอยู่เนาะครับนี่
จากแม่โม่จ้า
เปิดไว้หลายมันได้แม่ตัวนี้
เปิดไว้สามหมื่นสอง
เปิดไว้สามหมื่นสอง ต่อรองได้ นี่ครับเบิ่งรายละเอียดลำโตพี่น้องเนื้อหนังดีอยู่ครับตัวนี้ เปิดไว้สามหมื่นสองต่อรองได้ แม่ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์หก
ศูนย์หก
สองแปด
สองแปด
เก้าห้า
เก้าห้า
เจ็ดห้าหนึ่งเจ็ด
เจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดงัวอยู่ไสแม่
ว่ามาตาลอยเอ็ดจ้ะ
อยู่ร้อยเอ็ดเนาะครับนี่อาสามารถบ่ครับ
แม่น
อยู่อาสามารถแม่ไม้โตมานี่
แม่มาสองตัว
โอ้สองโตครับผม ครับขอบคุณครับแม่
อ่า
เอาครับเดี๋ยวมาเบิ่งตัวนี้ แม่สวัสดีครับ แม่ลูกบ่ครับหรือแม่เดียว
แม่เดียวค่ะ
แม่เดียว ผสมแม่แม่ตัวนี้
บัวค่ะ
ท้องว่าง เปิดไว้หลายมันใดครับนี่
เปิดไป ยี่สิบ
เปิดไว้สองหมื่น สองหมื่นซื่อๆนี่สองหมื่นนี่ครับพี่น้องนี่ต่อรองได้อีกบ่แม่ นี่ครับต่อรองได้อีก แม่ไม้ตัวครับมื้อนี้ ตัวใดเนี่ยครับ ภูภูหลายมันได้แม่นี่
คู่คู่คู่นี้เพิ่นห้องห้าสิบหก
คู่นี้ห้องหาสิบหกนี่ครับสายเนื้อครับสายเนื้อสายขุนหาสิบหก นี่ นี่ครับตัวใดอีกแม่ ตัวนี้เท่าใดครับนี่
คู่นั้นสามหก
ตัวแม่ทั้งสอง
ค่ะ
นี่ครับ ผสมไปแม่
บัวจ้ะ
บ่ทันได้ผสม
ตาทองว่าง
สามหมื่นหกนี่ครับพี่น้องพี่น้องทุนหน่อยนี่เอาไปเลี้ยงครับนี่เลี้ยงไส้หยาครับพี่น้องสามหมื่นกว่า เอานี่ครับ นี่ คู่นี่ ต่อรองได้อีกเนาะแม่ ขอเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
สี่เก้าศูนย์
สี่เก้าศูนย์
สามเจ็ดเก้าแปด
สามเจ็ดเก้าแปดงัวอยู่ไสแม่ งัวอยู่จตุรเอ็ดครับผมขอบคุณครับ เอานี่
ว่าให้เขาเข้า
เอาเดี๋ยวมาชม โอ้นี่ แม่สวัสดีครับ แม่ลูกหรือแม่เดียวแม่ แม่เดียวนี่แม่สาว หลายมันไดแม่นี่ เปิดไว้หลายมันได สองหมื่นเก้า เปิดไว้สองหมื่นเก้าตัวนั่นเด้แม่ ตัวนี้สองหมื่นสี่นี่ครับตัวน้อยนี่สองหมื่นสี่ ตัวใหญ่สองหมื่นเก้า ตัวนี้สองหมื่นสี่พันครับพี่น้องนี่ต่อรองได้เนาะแม่ แม่ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ ศูนย์แปดสาม สี่สองหก สองสองหกแปดงัวอยู่ไสครับ งัวอยู่ย่างตลาดกาฬสินธุ์นี่ครับสนใจก็โทรมาสอบถามเบิ่งพี่น้องหาแม่สาวอยู่กับผมขอบคุณครับแม่ อ่าแล้วยางต่อ ของพ่อป่ะครับนี่ สายเนื้อสายขุนเนาะครับ
สายนี่
ตัวนี้เปิดไว้หลายมันได้พ่อ
เก้าเจ็ด
เปิดไว้สองหมื่นเจ็ด
แม่น
นี่ครับ หางัวผูไป ขุนอยู่ครับพี่น้องเพิ่นเปิดไว้สองหมื่นเจ็ดครับนี่ พวกส่วนสูงสี่ร้อยสี่สิบกว่าอยู่ครับนี่สองหมื่นเจ็ด เอามาโตครับมื้อนี้
มาสี่ตัว
เหลือจักโตบ่
ตัวเดียว
นี่เหลือตัวเดียว เอาเนื้อหมดเลยบ่พ่อพ่อมา
เลย
พ่อขายได้ยืนบ่ครับนี่พ่อขายได้ราคาเป็นไดพ่อช่วงนี้
โอ้ก็ซื้อได้ถือก็ธรรมดานะ
เนาะก็ซื้อได้ถือก็ขายได้เนาะอ๋อครับ
ซื้อมานำบ้านเอา
อ๋อครับ
หาโจกก็นำบ้าน
ครับพ่อฝากเบอร์โทรไว้นะครับมาเตียพี่น้องสนใจ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
เจ็ดสามสอง
เจ็ดสามสอง
เจ็ดสี่สามสาม
เจ็ดสี่สามสามนี่ครับ งัวอยู่ไสครับพ่อ
อยู่กันเท่าไหร่
อยู่สารคามเฮานี่เนาะนี่ครับสนใจก็โทรมาสอบถามเพิ่นเบิ่ง ขอบคุณครับพ่อ เอาพ่อมื้อนี้ได้แม่สาวป่ะครับนี่
เมียสาว
แม่สาวสองตัว
สองตัว
ตัวละหลายบันไดครับ
ตัวละหมื่นสาม
ตัวละหมื่นสามเอาราคาหน่อยๆครับพี่น้องนี่ หมื่นสามต่อรองต่อรองได้อีกบ่พ่อนี่
ต่อรองได้อีกอยู่
ต่อรองได้อีกอยู่หมื่นสามเพิ่นเปิดไว้หมื่นสามหนึ่งพี่น้องนี่ ราคาแบบประหยัด สำหรับพี่น้องงบหน่อย นี่ครับ ซื้อไปใส่หญ้าครับพี่น้อง โตละหมื่นสามนะครับ
เมีย
นี่ฝากเบอร์โทรไว้นะพ่อ
เบอร์โทรบ่มีเมียไปถือ
โบโทรบ่มีครับผมขอบคุณครับ
เมียไปถือเมีย ถือกับบ่ได้เนี่ยโทรศัพท์ก็ได้เขาก็
เอาพี่น้องมาพอตัวนี้ สวัสดีครับ แม่สาวบ่ครับนี่
แม่สาวครับผม
แม่สาวจักเดือนเนาะครับ
สิบสี่เดือน
แม่สาวสิบสี่เดือน สูงครับพี่น้องตัวนี้ นี่ครับ สีดีครับ หางยาวพี่น้องนี่รายละเอียดลำตัวลำคิงเพิ่นเป็นลูกตัวใดหูจักบ่ครับ
จากสาย
บ่ทราบนะครับนี่ แต่ว่าลำตัวลำคิงดีครับพี่น้องนี่
สูงร้อยสี่สิบ
สูงร้อยสี่สิบหนางามๆนี่ครับ
เขามีตำหนิ
บ่มีตำหนิเปิดไว้หลายปานใดครับตัวนี้
สี่สิบสองครับ
เปิดไว้สี่หมื่นสองต่อรองได้อีกครับ
ต่อรองได้
นี่ต่อรองได้อีกครับนี่ ขอเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
ห้าสองหนึ่งสี่
ห้าสองหนึ่งสี่ งัวอยู่ไสครับ
อยู่ในเมืองกาฬสินธุ์เลยครับ
อยู่กาฬสินธุ์เนาะครับนี่ เอาสนใจก็โทรมาสอบถามเพิ่นได้ครับ ไม่โตครับมันนี่
เอามาห้าโตครับ
เหลือเหลือตัวใดอีกนะครับ
ขายไปแล้วครับเหลือตัว
โอ้เหลือตัวเดียว ขายดีมันบ่ครับนี่ช่วงนี้
เนี่ยครับก็ตัวนั้นอันนี้อยากแค่ว่า
ตัวนี้เท่าใดครับ
ซ้ำเหมือนครับสี่สิบสอง
สี่สิบสอง ตัวนั้นลูกตัวใดครับ
ลูกอันดามันครับ
ลูกอันดามันนี่ครับ สี่สิบสอง
เดี๋ยวนะเราก็ยกพอแล้ว
เนื้อหนังดี เอาครับพี่น้องสนใจก็โทรมาสอบถามต่อรองเพิ่นได้นี่ครับสำหรับคลิปนี้เอามาฝากมาตอนพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ